ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับเคสนี้ก็มาด้วยกันนะครับ Facebook ติดล็อกนะครับนะ ขึ้นแบบรักษาความปลอดภัยไปขั้นสูงนะครับไม่สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเคสนี้ทักมาหลายวันเลยครับนะทักเป็นรายวันเลยครับว่าสามารถที่จะกู้ได้ไหมนะครับเคสแบบนี้ผมสามารถทำได้นะครับนะ ในการเข้าไปกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน300 บาทนะครับหลังจากที่มัดจำแล้วนะครับ ผมก็จะขออีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับเข้าไปดูให้นะครับFacebook นี้นะครับ ติดล็อก2ชั้นด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับแล้วก็จะมีบางเบอร์ที่ยังใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าส่งรหัสSMS นะครับเลข OTP นี้ไม่ส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์นะครับทาง WhatsApp นั่นเองนะครับนะทำให้ไม่สามารถเข้าไปปลดล็อกได้นะครับนะผมต้องขอข้อมูลนะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับที่ยังล็อกการใช้งานอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับนะ ผมต้องขอข้อมูลบางส่วนนะครับผมจะขอข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับในการเข้าไปกู้นะครับแล้วก็ข้อมูลที่ส่งมาให้ต้องตรงกับข้อมูลใน Facebook เราด้วยนะครับนะแล้วก็ขอบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับเคสนี้นะครับเนื่องจากติด2ชั้นนะครับแล้วก็ขอลิงก์นะครับลิงก์ในการเข้า Facebook นะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงได้นะครับเคสนี้นะก็สามารถเข้าไปปลดล็อก Facebook ได้นะครับนะก็สามารถดำเนินการนะครับเพื่อปกป้องขั้นสูงได้แล้วนะครับนะก็สามารถเข้าใช้งาน Facebook ได้แล้วคนติดตาม 5,200 กว่าคนนะครับก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับยินดีให้บริการนะครับ